ขัดแน่ปวด แต่ขัดแล้วก็ปวด มันมีโลก มันนี่ก็แก้เส้นนี้ ลองมันบ้าง นี่เสียงป้านั้นก่อน แก้เมื่อวานคุยนี่แสดงอาการกำเริบว่าเป็นความผิดจากการมาเห็นนะ มือที่ซ้ำ พระที่มาใหม่มีที่ไหนบ้างมีกี่องค์หน่ะมาใหม่อยู่
องค์
อยู่วัดไหน
วัดผู้เก่า
โอ้
วัดผู้เก่า
ใครเป็นอุปชา ใครเป็นอุปชา
พระคู่บุญครับ
บุญไหน จังหวั
ปัญญาวุฒาจารย์วัดปีน้ำสัง
ดไหน
โน่นสังกุดอย
อ๋อต้องโน่นสังเหรอ พระคู่บุญ
ครับ
บุญไหนน้อง ชื่อเดิมชื่อว่าไงชื่อบุญดิ
ด้วยบุญครับพุทธทาส
ฉายาว่าไง
คือ ปัญญาวุฒาจารย์ครับ
เรื่องเหมือนบุญบุญไหนเนาะ ฉันเขาคนเดียวที่จะขนอยู่อุ่น อยู่วัด
คนเดียวครับ
ที่เดียวฟาดห้าหน มันเป็นอะไรกรรมฐานเขาแหลกแน่เลย แหลกไปแหลกไปแล้ว นี่ร่องผมตายไปอยู่นู่นเห็นคุณค่าได้ แต่นี้ไม่เห็นหรอก กรรมฐานทั้งหลายก็ระวังอยู่นี่แหละถึงจุดสำคัญ ไม่งั้นมันก็แหลกไปนั่นแหละ นี่เอาเขาตั้งท่านอยู่เรื่อยเลยมันแล้ว ไม่เหมาะสมเนี่ยเขาเลยถามเหตุถามโมกหล่นมาว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยไม่ได้สำคัญสำคัญที่ท่านเท่านั้น เราไม่ได้ถามเพื่อทำหน้าเราถามเพื่อการส่งเสริม ผู้บาอาจารย์วันไหนวันไหนก็เหมือนกันเห็นท่านแปลกๆขึ้นมาเขาเลยแหละถามเลยแม้แต่ มาตองเพศเหมือนกัน ที่เขา พวก ปริญญาเข้าไปบุก มีงานถึงงาน2 คืน 3 คืน ไปหาหลวงปู่ขาวเลยแหละ ถามเพิ่นบอกเพิ่นบริยานเขามาเฮ็ดเอง นี่ว่าเขามาเฮ็ดเองไหนโอ้ยจักอยากมันมาเฮ็ดแต่เพิ่นบอกสิ พูดมันสี่ ถ้าผมยังนุ่งก็อยู่คุณอยู่ฝุ่นผมมาอยู่นี่หรอกเลยว่า เรื่องคนไหนว่ามาได้วะ ว่ามาสมไม่เอา เรื่องทำได้ที่หายในวงสัตว์กรรมฐานตัวนี้ว่า อย่ามาเลยอย่ามาเลยดัดมันได้ ไม่ต้องหาแบบดัดมันได้ เรื่องคู่จันทร์พันธุ์กันเขาก็จะไปทำบุญอยู่คนกินม้วนมา1,200 300ม้วนพามาผู้นั้นจะทำงานผู้นั้นจะเอานั่นผู้นั้นจะเอางานว่า ผมมี คนมากระซิบแล้วเพราะเขาหามมาอยู่ได้ เขาก็มากระซิบเล่าก็ไปหาเพิ่นเลยหล่นแหละแน่เหมือนกันนะห้อง เขาไปกราบเลื่อนถามเหตุผลหล่นแล้วเพิ่นก็บอกห่วยกูจักเฮ้ยมึงจักหูจะได้เนี่ยวะเรื่องมันเป็นอย่างที่แล้ววะมันจะขึ้นเร็วๆนี่วะ วางกันโอ้บ่ได้บ่ได้ หาเป็นที่แรกมันนะวงกรรมฐานน่ะมีแต่ทำบุญอยู่หมดแล้วนะ กวนกันมากินมายุ่งกันอยู่นี่วะ มันมีแต่เรื่องกินเรื่องขี่กันเลยวะเอาท่านแล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้คนก็โตก็ทำมีได้เหลือแต่เนี่ยโยกกันว่าเอาไม่ได้แล้วนี่ครูอาจารย์ตลาดที่ห้ามได้พูดว่าห้ามได้ดอก หลังไงอยู่บนนี่ได้โอ้บ่ได้บ่ได้ต้องห้ามเลยเอาพอมาเขาฟังเสียงเงียบเลยดินั่นเพิ่นเอาเลยดิครับ นี่แหละที่ผมบูชาเพิ่น การเรียนเรื่องใดเรื่องไหนเพิ่นบ่ค่อยข้าง คือเราแน่ใจในเหตุผลในหลักธรรมเลยเด้ ถ้าว่ามีแสงมีแสงอะไรแสดงคนบ่พอใจเพิ่นมักไปเป็นนั่นเฮาก็บ่เล่นน้ำเสียเนี่ยปล่อยเสีย บ่เขาเล่นด้วยบ่เล่นด้วยบ่ติดด้วยนะ อันนี้เพิ่นบ่เป็นอย่างนั้นนี่หลวงปู่ฝัน เขาเคยหลายหนแล้วย่างเสียงก็มีเอาเป็นความจริงของมี เพิ่นบ่เห็นขั้น เนี่ยผู้คนมุ่งเพิ่นทำไปแล้วแล้วมุ่งเพิ่นทำไปแล้วเนี่ยเพิ่น แล้วมุ่งทิฏฐิมานะโอนุฉลาดอะไรเนี่ย มุ่งเพื่อการรักษาส่วนใหญ่ เพิ่นเอาลงเนี่ยหามปึ้ง หลายหนอยู่เด้ หลวงปู่ฝัน เอาว่ามันจะค่อยจะขึ้นอยู่เด้ นี่แหละของเขาตายนี่ มันเป็นยังไงหูจักเลยมันขึ้นผู้ป้องผู้แปลงแล้ว ถึงบอกว่าระวังมันก็เป็นความจริงอยู่อย่างนั้นอยู่ ถ้ามีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเขาถึงเลย มันทำเพื่อประโยชน์อะไร ส่วนเสียมันมีมากมีน้อยขนาดไหนบวกลบกันดูสิถ้าว่าส่วนใดไม่มีทำขึ้นทำไมเนี่ย นั่นเอากันของนั่นที่ วงกรรมฐานเราต้องเป็นวงงบเงียบวงสงัดหนักแน่นในข้อวัดปฏิบัติในการประพฤติจิตตปฏิบัติศีลธรรม และจิตตภาวนาเป็นหลักใหญ่ของพระกรรมฐานวงพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านดำเนินมาอย่างนั้น สิ่งนี้เป็นวัตถุเครื่องอาศัยทำไมจะให้มันเป็นใหญ่เป็นโตมาเหยียบย่ำหัวใจแหลกเหลวไปหมด อยู่ที่ไหนมีแต่เรื่องวัตถุเหยียบย่ำเข้าไปเหยียบย่ำกันไป เลยตื่นกันตื่นวัตถุกัน วันเรานี่ลองเปิดดูที่ เนี่ยมันแหลกไปนานนะ ถ้ากุฏิกับคนนั้นจะเอาหลังคนนี้จะเอาหลังทั้งเป็นของส่วนตัวทั้งมาถูกให้พระเนี่ย ใครจะเอากี่ชั้นมากก็มากมาติดต่อเราเราไม่ให้ ไม่มีใครเป็นใหญ่ยิ่งกว่าหลักธรรมหลักวินัยที่เป็นหลักปกครองโลกเราตรงนั้นนะ เราเรื่องของบุคคลเข้ามา ทำลายมาเห็นแก่หน้าโมกโขโลกนะอย่างนั้นไม่ได้แหลกหมดส่วนใหญ่ เมื่อส่วนย่อยไปทำลายส่วนใหญ่ให้แหลกหมดแล้วจะอาศัยอะไรเนี่ย คนส่วนไหนก็ตามต้องพึ่งส่วนใหญ่หลักใหญ่คือหลักปกครองทำวินัยของพระเจ้าทำให้โลกเสียหายที่ตรงไหนไม่เห็นมีนี่มีแต่โลกมันทำความเสียหายแก่อาจจะทำให้แก่ตัวเองเท่านั้น นี่หลักใหญ่มีตรงนั้น มันต้องในระมัดระวังเสมอ ตื่นอะไร ปัจจัยสี่ฟังสิ ปัจจัยเพียงเครื่องอาศัยเครื่องสนับสนุนไปเท่านั้นถ้าเราฉลาดก็เพียงเครื่องอาศัยให้เป็นความสะดวกถ้าไม่ฉลาดมันก็นี่แหละมันฆ่าคน สักกาโลวิสังหันตินะฟังเลยนี่แหละมันฆ่าคน ไม่ฉลาดโง่ต่อมันก้มหัวมันไม่เหยียบเอาเหยียบเอาแหลก มันก้มต่อธรรมสิ หลักธรรมหลักวินัยมีตรงไหนนั่นแหละศาสดาอยู่ตรงนั้นให้ยึดตรงนั้นนะ ท่านว่ายังไงนั่นแหละศาสดาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ความเลิศความวิเศษวิเศษจะอยู่ตรงนั้น เดินเข้าไปก้าวเข้าไปทุกข์ยากลำบากไม่สำคัญเป็นเรื่องของกิเลสมันกีดกันต่างหาก ความเห็นว่าทุกข์ยากลำบากอย่างนั้นอย่างนี้นี่เป็นเรื่องของกิเลสมันกีดมันกันไม่ให้ก้าวเข้าสู่ ความดีความดีซึ่งเป็น ทางอันเลิศอันประเสริฐตลอดถึงผลเลิศอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้และพระองค์ก็เคยประสบพบเห็นมาแล้วอย่างประจักษ์พระทัย ด้วยความฝ่าฝืนกิเลสต่อสู้กิเลสนั่นแหละ มันต้องเอาจริงเอาจังนี่นักปฏิบัตินี่มองไปไหนมันขวางตาตลอดเวลาฟังขวางหู มันคึกมันกระนองนั่นเอง เดินมาท่านมันก็ได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ย เป็นไง ตามองไปมันก็ขวางตา ไม่เป็นไม่ใช่กิเลสขวางทางจะเป็นอะไรไป ถ้าทำแล้วไม่ขวางถ้ากิเลสแล้วขวาง ไม่ว่าจะมันจะผ่านมาทางหูทางตาทางไหนมันขวางเท่านั้นเป็นเรื่องกิเลสไม่เคยลงรอยกับธรรมเลยให้ทราบ ทุกคนมาศึกษา นั่นแหละที่ว่ามันขวางคืออะไรมันทำลายตนแล้วน่ะ คนอื่นยังอยู่ไกลๆยังไปมองเห็นเจ้าของเองยังไม่รู้ มันเผาอยู่แล้วน่ะ การปฏิบัติธรรมไม่สังเกตตัวเองสังเกตอะไร ศาสดาอยู่ตรงไหนอยู่กับธรรมศาสดา อย่าไปคิดการโน้นการนี้ ท้วน้ำเหลว ตื่นข่าวกัน ให้ดูอาดูธรรมท่านสอนว่ายังไงไงนั่นแหละคือองค์ศาสดากำลังเสด็จต่อหน้าเราเห็นหรือประทับอยู่ต่อหน้าเราตรงนั้น มีอดีตอนาคตที่ไหนสัจธรรมเป็นความจริงตลอดเวลามันมีอดีตอนาคตที่ตรงไหนไม่เห็นปรากฏนี่ แล้วกิเลสมันมีอดีตอนาคตที่ตรงไหน มันเหยียบย่ำหัวใจของสัตว์โลกมาตลอด ไม่ทราบว่ากี่กัปกี่กัลป์มาแล้วโลกนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นแหละกิเลสมันครอบหัวโลกมาตั้งแต่นั้น มันมีสมัยมีการที่ไหนเวลาเราทำไปแก้กิเลสทำไมศาสดาอยู่ตรงนั้นสาวกอยู่ตรงนั้นทำอยู่ตรงนั้น แล้วจึงมาคว้ามาแก้กิเลส แล้วคว้าก็ไม่ทันกับผู้ที่นิพพานไปนานแล้วว่านั่น กิเลสมันหลอกเอาหลอกเอาหลอกเอามันเหยียบหัวคนอยู่นั่นใกล้ๆทำไมไม่ดูมัน กิเลสมันไม่เห็นมันไปไหน ทำจะมาแก้กิเลสทำไมอยู่ไกลนะศาสนธรรมสอนว่ายังไงนั่นล่ะเครื่องแก้กิเลสอยู่ตรงนั้นศาสดาอยู่ตรงนั้น พระพุทธเจ้าสอนพระสดร้อนๆทำและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาแทนเราถาคตเมื่อเราผ่านไปแล้วนะ สดร้อนๆ 100% เลย เรายอมกราบราบเลยสอนตรงไหนเดินดำเนินตรงนั้นเห็นตรงนั้น ถ้าตีแก้จากนั้นตรงไหนก็ที่เหยียบย่ำตรงนั้นเอาไปกินตรงนั้นแหละ กิเลสมันซอยหันมันหั่นหอมหั่นกระเทียม อยู่ บนหัวเราทุกวันทุกวันเห็นไหม ถ้าเอาธรรมะเข้าไปหั่นหอมมันกระเทียมฟัดหัวกิเลสลงมายำดูกินดูทีสิอร่อยไหมกินกิเลส มีแต่กิเลสกินเรา แล้วยิ่งมามากๆเลี้ยวๆหลายๆไปหมดมันกีดขวางหูขวางตาไม่พูดเฉยๆนี่แหละพอมองเห็นภาพมันจะเห็นแล้วเนี่ย ใช่ว่าไม่ได้ตั้ง จิตตั้งใจที่จะเพ่งโทษเพ่งความหมู่เพื่อนเนี่ยเราในฐานะสั่งสอนหมู่เพื่อนในฐานะเป็นอาจารย์สอนด้วยความเมตตาสงสารทุกสิ่งทุกอย่างมองดูด้วยความระแวดระวังมองดูความรักความสงวนมองดูหมู่เพื่อนไม่ได้มองด้วยความเกลียดความชังนี่นะ มองดูด้วยความเมตตาสงสารจริงๆบกพร่องตรงไหนรีบบอกรีบบอก มันเกินกว่าที่จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะของมันมากต่อมากมันมีปากเดียวมีตาเดียวหูเดียวเท่านี้มันไม่ไหวกันนิ่งเหมือน คนใบ้คนบ้าเนี่ยได้เสีย ผ่านไปเฮ้ย ถ้าจะพูดมันก็ ไม่ทราบจะพูดว่าไงถ้ามี10 ปากนี่โอ้ยไม่ได้หยุดปากเลย คนนั้นเคลื่อนตรงนั้นแล้วคนนี้เคลื่อนตรงนี้อันนั้นคนนี้รถปากนี่ต้องว่าคนนั้นปากนั้นว่าคนนั้นอยู่นี่ตลอด มี30 คนก็เราต้องตั้ง30 ปากมันจะได้ว่าทุกคนนี่ปากนี้ว่าองค์นั้นปากนั้นว่าองค์นี้มันเลยตาย ตาเหมือนกันมันต้องมีกี่หลายๆลูกตาลูกตา งั้นมันไม่ทัน มันรวดเร็วเรื่องของกิเลสมันรวดเร็วขนาดนั้นแหละ ทำจนมองไม่ทัน เรายังไม่รู้อยู่หรือว่ากิเลสมันรวดเร็ว ยังมาสบายอยู่หรือ สอนให้หมดแล้ว เรื่องความยาวกิเลสมันละเอียดแหลมคมขนาดไหนสอนให้หมดตามในเทปอะไรก็ดีนั่นแหละความจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากจะสร้างเอาฟิตเข้าไปที่สติปัญญาไม่ต้องบอกไม่ต้องถามใครแล้วมันจะรู้ขึ้นภายในใจนี่ กิเลสมาไม้ไหนธรรมะไปไม้ไหน มันแก้กันตรงไหนตรงไหนหลายสันหลายคมขนาดไหนกิเลสธรรมะหลายสันหลายคมขนาดไหนมันทันกันยังไงมันฆ่ากันยังไง บอกเองนี่แหละที่เดียวปัญญาของธรรม มันผิดกันกับปัญญาที่ศึกษาเราเรียนมาเป็นคนละโลกจะว่าอะไร เราเรียนมามันเป็นความจำปัญญาเป็นออกจากเป็นความจำไปธรรมดาที่อ่านธรรมดานี่เป็นเรื่องของโลกไปธรรมดาแม้ทำก็ทำพื้นๆทำกับพี ถ้าลงเป็นปัญญาของธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วภาวนามยปัญญาเอาดูสิ นั่นแหละภาวนามยปัญญาแท้ นั่งนั้นก็เป็นหมุนติ้วติ้วเป็นของตัวเองเป็นของตัวเองไม่ต้องไปศึกษามาจากใคร อ้าวข้าศึกมันขึ้นมาตรงไหน สติปัญญานี่เป็นของตัวเองจะขึ้นทันทีทันทีทันทีตามกันในต่าง จนกิเลสแหลกละเอียดไปหมดไม่มีอะไรเหลือ นั่นแหละปัญญาซึ่งเป็นของตัวเองปัญญาในธรรมะทางภาคปฏิบัติแท้เป็นอย่างนั้นนะเอามาฆ่ากิเลสด้วยภาคปฏิบัติปัญญาภาคปฏิบัติ เพื่อนๆก็ต้องอาศัยสัญญาซะก่อน เมื่อมันยังไม่เกิดนั้นจะกล้าเข้าไปมันถึงว่ามันเห็นสิท่านพูดวันนี้ท่านโกหกเมื่อไรศาสดาเป็นองค์โกหกโลกเหรือ แล้วครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นท่านเป็นครูบาอาจารย์โกหกโลกเหรือมันยังไม่ถึงใจเราเหมือนกิเลสมันย่ำหัวใจตลอดเวลา เนี่ยคุณน้องเนี่ยเอาละพอ อย่างนี้ที่ทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน เอาพูดไปพูดไป